ปลั๊กไฟห้องแฮกเกอร์ 9near คนทั่วไปหาซื้อยาก เป็นรุ่นราชการใช้เยอะที่สุด เพจดังให้ความรู้เรื่องปลั๊กซินโดรม เผยภาพปลั๊กไฟในห้องแฮกเกอร์ 9near ชี้เป็นปลั๊กที่หน่วยงานราชการใช้เยอะที่สุด ด้านชาวเน็ตแห่ยัน ทั้งดีและทนสามารถใช้งานได้เป็น 10 ปี จากกรณีกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบช.สอท.เข้าตรวจค้นห้องพักของจ่าสิบโทเขมรัตน์บุญช่วย หรือแฮกเกอร์ 9near ทหารสังกัดกรมการขนส่งทหารบก ที่แฮกข้อมูลคนไทย 55 ล้านรายชื่อนั้น ได้เผยให้เห็นสิ่งของภายในห้องดังกล่าว วันนี้ 14 เมษายน เพจปลั๊กไทย by มหาชนี ได้โพสต์ถึงปลั๊กไฟที่พบในห้องของแฮกเกอร์ 9near โดยระบุว่า ในฐานะที่คร่ำวอดกับวงการปลั๊กไฟครับ ปลั๊กที่เห็นในภาพถ้าดูไม่ผิดนะครับ เป็นปลั๊กยี่ห้อซินโดรม รุ่นแรกๆ ซื้อแล้วมีถุงผ้าแถมด้วยครับ ประเด็นคือคนทั่วๆไปจะหาซื้อยาก เพราะจำหน่ายไม่ได้หลากหลายที่ แต่เป็นปลั๊กพ่วงที่เข้างานราชการได้เยอะที่สุด เพราะใน TOR ราชการจะมีข้อหนึ่งที่ผมเคยผ่านตา คือสปริงหรือน็อตอะไรสักอย่างจะต้องเป็นทองเหลือง ซึ่งมีปลั๊กซินโดรมเข้าเกณฑ์อยู่ เวลาผมเจอ TOR นี้ผมทิ้งเลยครับ เพราะตอนนั้นผมยังไม่ได้ขายปลั๊กซินโดรม ตามหาเซลล์ตอนนั้นก็ติดต่อยาก ปัจจุบันปลั๊กพ่วงซินโดรมรุ่นใหม่มีมอก.จะเป็นสีดำขาวครับ สามารถซื้อได้ที่จิ๊บ จริงๆผมมีของในสต็อกนะ ยังไม่ได้เอามาขายสักที ผมไม่ได้บอกว่าเป็นปลั๊กของราชการเอามาวาง prop นะครับ แค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าปลั๊กซินโดรมนี้หน่วยงานราชการจะใช้เยอะที่สุดครับผม คนทั่วๆไปจะหาซื้อยากหน่อย แต่ก็มีขายนะครับ
ไม่น่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่น่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าไม่น่ามีส่วนจริงนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นแค่ข่าว
ก็คือไม่ใช่เรื่องการเมืองมาโจมตีกันนะครับ
ไม่มีครับไม่มีเบื้องต้นไม่มีนะครับ ไม่มีการมากดดันอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เชื่อว่าไม่น่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ผบ.ตร.ปัดข่าวจ่าสิบโทมือแฮกข้อมูล 55 ล้านชื่อ สนิทเสทหารคนดัง ยันไม่เกี่ยวการเมือง ผบ.ตร.ย้ำทำคดีจ่าสิบโท มือแฮกข้อมูล 55 ล้านรายชื่อตรงไปตรงมา ไร้แรงกดดัน เร่งขยายผลผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เชื่อไม่เกี่ยวเสทหารคนดัง ชี้เป็นแค่ข่าว ยันไม่เกี่ยวการเมือง 13 เมษายนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.
กล่าวถึงความคืบหน้าคดีแฮกเกอร์ 9near แฮกข้อมูลส่วนบุคคลคนไทย 55 ล้านรายว่า ขณะนี้ได้รับความร่วมมือจากฝั่งทหาร ในการส่งตัวผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย ซึ่งได้มีการสั่งการให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสอท.ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานทั้งทางเอกสารและพยานบุคคลอย่างตรงไปตรงมา ใครผิดก็ว่าไปตามนั้นไม่มีข้อยกเว้น ผบ.ตร.กล่าวว่าสำหรับตัวผู้ต้องหาขณะนี้อยู่ที่เรือนจำทหาร และยังไม่ได้มีการประกันตัวแต่อย่างใด แม้ว่าจะมีการสอบปากคำแจ้งข้อหาและการฝากขังศาลไปแล้วนั้น แต่ถือว่ายังไม่เสร็จสิ้นกระบวนการ เพราะต้องสอบข้อเท็จจริง ทั้งเรื่องข้อมูลทางคดี และที่มาที่ไปของข้อมูลส่วนตัวของประชาชนที่หลุดไปอยู่ในเว็บไซต์ต่างประเทศ ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าผู้ต้องหาสนิทกับเสทหารคนดังนั้น ผบ.ตร.กล่าวว่าตนมองว่าเป็นแค่ข่าวเท่านั้น และยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องทางการเมืองตามที่หลายๆคนคิด ยืนยันคดีนี้ไม่มีใครโทรมากดดันแต่อย่างใด
กองบรรณาธิการสืบจากข่าวรายงาน